เรื่องย่อละครเรื่องรักซ่อนรส EP ที่ 30 เสนอเป็นตอนจบ ออกอากาศวันพฤหัสบดีที่ 24 ตุลาคม 2567 เวลา 18 นาฬิกาทางช่อง 7 HD จักรินรับบทโดยบีธีรพงศ์จัดงานแถลงข่าวในการเซ็นโอนกรรมสิทธิ์ผู้ถือหุ้นให้กับอำนาจ ที่รับบทโดยตฤณ เศรษฐโชค แต่ความจริงแล้วพรฤดีซึ่งรับบทโดยแก้มกวินตราต้องการฉีกหน้ากากคนโกงอย่างอำนาจ และปภาดาที่รับบทโดยเงาะกชกร ให้โลกรู้ระหว่างที่อำนาจกำลังแถลงนโยบายของตัวเอง ทางด้านตั้มรับบทโดยออฟชนะพลก็ส่งสัญญาณให้พฤกษ์ซึ่งรับบทโดยเซินเจิ้น พสธรพาแม่หนีอำนาจเปิดเผยตัวว่าวางแผนโกงมาโดยตลอด ตำรวจบุกเข้ามาเพื่อจับตัว แต่อำนาจต่อสู้กลับ หยิบปืนออกมาและจับฟ้าใสซึ่งรับบทโดยมิ้นชิเศรษฐนันท์เป็นตัวประกัน ติดตามรับชมรักซ่อนรสออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี เวลา 18 นาฬิกาทางช่อง 7 HD